ไอ ซี เนี่ยเราสามารถประเมินคนจากการมองเห็นในด้วยดวงตาได้นะว่าคนนี้ดูทรงแล้วน่าจะเป็นยังไงอ่ะประเมินได้นะประเมินได้ เวลาที่อาจารย์เจอคนแปลกหน้าเราก็ไปดิวงานให้เขาเอ๊ะประเมินคร่าวๆให้รู้ว่าจะรับมือยังไงก่อน แต่เวลารับมืออย่าเพิ่งออกตัวแรง เพราะบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราแบบมองจากดวงตาเราใช่ก็ได้เห็นไหมคะหรือคุยกันในห้านาที มันก็อาจจะไม่เป็นการตัดสิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะเป็นอะไรตลอดไปก็ได้ ดังนั้นน่ะค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆแบบแหย่ขาเข้าไปนิดนึง ค่อยๆก้าวเข้าไปอย่าเพิ่งไปทีเดียวกระโดดจ้ำเข้าไปเลยโอเคไหมอาจารย์ เพราะบางทีมันอาจจะผิดก็ได้ ค่อยๆเรียนรู้เขา ถ้าไม่ใช่ถอยกลับมาก็ยังทันแล้วก็เปลี่ยนเวใหม่เข้าหาเขาโอเคไหมคะอย่าเพิ่งไปพุ่งสุดตัวเพราะบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วอาจารย์สังเกตไหมตัวเราเองบางทีเรามองตัวเองเนี่ยมันยังแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมคะเหตุผลก็เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆด้วยว่าอาจารย์ใช้อารมณ์ตัวเองดิวกับเรื่องนั้นสถานการณ์นั้นอย่างไร ตอนนี้ในห้องนี้มันอาจจะนิ่งอาจารย์ อาจารย์ไม่มี factor อื่นมากระทบเลยค่ะ อาจารย์จึงออกมาเป็นอะไรที่บางครั้งนะคะปกติอาจารย์มองว่าตัวเองเป็น D dog มาก แต่วันนี้อาจารย์เป็น S เฉยเลย เย็นๆอ่ะเพราะอาจารย์อาจจะไม่มี factor อื่นมากระทบก็ได้ แต่ถ้าอาจารย์ออกนอกห้องนี้ไปแล้วมีคนมาตะคอกใส่หน้าอาจารย์ อาจารย์อาจจะผ่านด้วยเป็น D dog ในวันนั้น ผ่านกันแค่ผ่านแค่ประตูเองค่ะ แต่สีของอาจารย์เปลี่ยนแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน โอเคไหมคะ ระยะเวลาผ่านไป อาจารย์ว่าผลเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเนาะ อายุมากขึ้นผลเปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเหมือนกัน ไม่มีใครที่เป็น ดี ไอ เอส ซี ได้ตลอดชีวิตหรอกค่ะ เนาะ วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์เจอเหตุการณ์ที่มันกระทบมากขึ้น ประสบการณ์มากขึ้น อาจารย์ก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนการเป็น ดี ไอ เอส ซี ของอาจารย์ได้เสมอนั่นแหละ แล้วอาจารย์ลองดูสิ วันนี้คนแต่ละคนยังแตกต่างเลย เราอยากให้คนคนนี้เป็น I จังเลยเราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกค่ะ ก็เขาเป็น D dog หน้าที่ของเราคือเข้าใจเขา แล้วฉันต้องใช้สิ่งไหนไปคุยกับเขา ไม่ต้องใช้สิ่งไหน แค่รู้วิธีไปรับมือกับเขาเท่านั้นพอค่ะ